สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จุลี่พาขึ้นมาเลาะป่าเห็ดมันปูเด้อค่ะ สิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งบ่ได้มาเบิ่งโดน ถ้าเที่ยมันขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดป่าแล้วล่ะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกะ เดี๋ยวจุลี่สิมาตอบคำถาม <laughs> พอดีมีพี่ เอฟ ซี ทางบ้านมี เอฟ ซี มีพี่น้องเม่นเขามาเล่นน้ำเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นคือเห็นนี่ล่ะแม่นบ่บูพี่น้อง มองนี่ เป็นคือยังเห็ดมันปูนี่แม่นบ่เนาะบัดนี้ เอาเดี๋ยวมา นึกว่าแม่นแม่นเห็นใบไม้เหลืองๆค่ะ บ่แม่นซ้ำบ่แม่น อ้าว เข้าไปข้างในค่ะพี่น้อง ตอบคำถามหยังว่าตี พอดีอ่ะมี เอฟ ซี ถามเข้ามา เพิ่นถามว่า ป่า มีคน เข้ามาเก็บเห็ดอยู่บ่ว่าซั่นเห็นคลิปก่อนๆหน้านี้ เห็นจุลี่กับทีมงานทีมงานเก็บเห็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะพากันได้เห็ด เห็ดเผิ่งจุลี่พูดถึงเห็ดเผิ่งมันหลาย กะ ที่จริงป่านี่เป็นป่าส่วนโตเด้อค่ะพี่น้องบ่คนอื่นนี่บ่มีค่ะ แต่ว่าป่าแถบอื่น ก็สิมีคนไปหาเก็บคือกันกับเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีทางบ้านถามมามี เอฟ ซี ถามมาค่ะ จุลี่ก็เลยตอบคำถามให้ฟังไปเข้าไปเบิ่งกันไปรออีกเที่ยนึงว่ามันสิมีบ่มีค่ะพี่น้อง จุลี่บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ่ได้มาส่องเบิ่งหลายมื้อค่ะเห็ดมันปู เบิ่งว่ามันสิขึ้นอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ค้อนตามมันนำคือเก่าล่ะค่ะ เห็นบ่ เอา <laughs> กล้องก็ได้ เห็นแล้วยังค่ะพี่น้องนี่ นี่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  เอา เริ่มขึ้นอีกแล้ว เนาะพี่น้อง อืม เอาเห็นบ่ค่ะ นี่ เห็ดมันปู พร้อมขึ้นอีกแล้วค่ะ สิได้กินอีกแล้วล่ะเบิ่งทรงค่ะพี่น้องนี่ มีอีกอยู่บ่ อยู่นำกันมีอีกบ่พี่น้องมีอีกบ่ มีอีกไหมมีอีกไหม หม่องเก่าเด้อค่ะเด้อ จุลีพามาหาเก็บอยู่นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สองดอกอยู่นำกันตัดขาน้ำจากน้อยก็น่า นี่ อ้าวตัดขาไว้จากน้อยก่อนค่ะพี่น้อง ให้เขาได้ขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะไปต่อปะนี่ โอ้เดี๋ยวมาแต่ไกลๆนึกว่าแม่นๆ เห็นใบไม้ค่ะ ต้องเบิ่งดีๆค่ะพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าใบไม้มันก็โลน มันก็สีเหลืองคือจังเห็ดเนาะพี่น้อง เห็ดก็เหลืองใบไม้ก็เหลืองค่ะใบไม้โล้นแล้ว คืองามแต่ดอกนี่ สวยเลยดอกนี้สวยค่ะสวย โอ้ดอกนี้เกือบเฒ่าค่ะ ดอกนี้โกลเด้นแชนทราวค่ะดิ นั่น อืมมีอีกไหมมีอีกไหม เอา พ่อเห็ดดอกนี่แม่ค่ะพี่น้องจักแม่นเห็ดหยังบุค่ะ เอา นั่น นี่จักแม่นเห็ดหยังบุพี่น้องนั่น เบิ่งเอาเด้อค่ะ นั่น ซูมให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง จุลีบ่แน่ใจดอกค่ะว่ามันเห็ดอิหยัง บ่น่าสิกินได้ดอกค่ะเพราะว่าจุลีบ่เคยกินค่ะพี่น้อง เห็นหน้าตาวัยรุ่นแบบนี้ แบบวัยรุ่นจังจุลีนี่จุลีก็บ่กินซีซัวได้พี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เห็นเห็ดอันใดบ่แม่นว่ากินไปเบิดเด้จุลีบ่แม่นเด้พี่น้อง เลือกกินอยู่เด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะเบิ่งดูพี่น้องแม่นอยู่บ่ คือเป็นดอกสีแปลกๆแม่นเห็ดมันปูอยู่บ่บ่แม่นค่ะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดมันปูค่ะสงสัยสิเป็นเห็ดแครอทค่ะ นี่สีส้มๆขาใหญ่ๆนี่บ่แม่นเห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้องจุลีเบิ่งออกอยู่ นี่สงสัยสิเป็นเห็ดแครอทเท่าใดนี่นี่ เห็ดแครอทเพิ่นเอิ้นกันนะ เฒ่าแล้วเด้อค่ะเอา นั่น สองดอกอยู่นำกัน เดี๋ยวมาแต่ไกลๆนึกว่าแม่นๆบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้นี่ละสนะ อืม ไปต่อ เอาขาหัก ดึงขึ้นมาขาหักจ่อย อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ตื่มกัน เอาดอกนี้ขาหักอีกละ สามมันดอกค่ะบ่ได้กินขามันดอก กินดอกมัน ใส่ตาใส่ตา ดอกนี้ตูม ตูมอยู่ค่ะดอกนี้ ดอกนี้พิการแน่น้อยนึงค่ะ เกิด เกิดอยู่ใต้ไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ งามๆค่ะพี่น้อง นี่ นี่ สวย ตั้งเจ้าก่ออยู่เห็ดยังบุนี่ ให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ เห็นมันงามค่ะ สรุปแล้วได้ ห้าหกดอกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นี่ ซ้ำนี่ก็พอปนอิ่มดอก <laughs> เอฟ ซี เพิ่นเคยเมนเขามาเล่นน้ำเพิ่นบอกว่าซ้ำนี่ใส่พริกหลายๆก็อิ่มดอกพี่จุลี่ว่าซั่น <laughs> ตาย จุจุลี่แฮงบ่กินเผ็ดอยู่พี่น้องแฮงกินหลายพร้อมเฮ็ดได้สิอิ่มเนาะบัดนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนี่ ไปซะนะออกป่าค่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ พอดีฝนไล่น้ำค่ะพี่น้องฝนกำลังมาค่ะ ห้าหกดอกก็พออิ่มอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินผู้เดียวค่ะ สั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝนกำลังลงเม็ดค่ะพี่น้องฝนไล่มาละไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย